ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ ใช้ข้าวเย็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผานะคะ แบบง่ายๆนะคะ ทำกินเอง วันนี้อยู่คนเดียว ก็แบบว่าจะทำอะไรง่ายๆนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นข้าวเย็นที่เราแบบว่า ไอ้นี่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวข้าวก่อน น้ำพริกเผา แล้วก็จะปรุงแบบข้าวผัดทั่วไปนะคะ ทุกคนค่ะ เมนูนี้ก็คืออร่อยออกหวานนะคะ เพราะว่าตัวพริกเผาเขามีความหวานอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบข้าวคลุกน้ำพริกอะเพื่อนๆ มีปลาทูทอดนะคะ มีไข่เจียว แล้วก็มีผักที่เราอยากกิน ปรุงรสด้วยนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว ปรุงแบบเมนูทั่วไปของเราแหละ แต่ว่าจะไม่ใส่น้ำตาล อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่าจืดน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป ตัวพริกเผาเขาจะมีความหวานอร่อยอยู่แล้วนะคะ ปรุงแค่นี้แหละเพื่อนๆ อร่อยมาก นี่ค่ะ เมนูข้าวผัดพริกเผาของเรา ก็กินคู่กับผักนะคะ มีปลาทูทอดเนาะ มา เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะตักใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งจานกัน วันนี้ก็คือมันมีผักอะ่ะ มีผักสด มี มีมะเขือ มีถั่วนะคะ มีถั่วพูเนาะ ก็เลย เอ้ย กินเมนูอะไรดี แล้วเช้านี้อยู่คนเดียวนะคะ เข้าบ้านมีงานวันนี้ แม่ก้อยส่งลูกกลับมาก็ คิดเนี่ย เวลาอยู่คนเดียวจะกินเมนูที่แบบว่าเป็นเมนูข้าวจานเดียวง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กดแน่นๆแบบนี้นะคะ มา เรามาจัดจานกัน ก็จะใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะ นี่ คว่ำลงไป ออกมา นี่ค่ะ ตามด้วยแต่งด้วยผักนะคะ ผักก็จะเป็นผักตั้งแต่เมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานที่กินเมนูคั่วกลิ้งไปนะคะ ผักสด แม่ก้อยเป็นคนชอบกินถั่วพูนะคะ ทุกคน ถ้าไปตลาดแล้วแบบไปเจอเนี่ยถั่วพูอ่ะ อดไม่ได้นะคะ ต้องได้ซื้อกลับบ้านตลอด แล้วก็จะมีถั่วเนาะ เอาวางตรงนี้แล้วกัน เมนูคั่วกลิ้งก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าไม่อยากกิน นี่ค่ะ ถั่วเนาะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ เข้ากันทุกคนสำหรับเมนูนี้ นี่ค่ะ มะเขือเป็นแบบมะเขือลูกเล็กๆอ่ะ เป็นมะเขือรวมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อ่ะจัดประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะคะตามด้วยไข่ ไข่เจียวที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เป็นไข่เจียวอ่า ไข่เจียว นี่ก็คือแม่ก็อยากกินอ่ะเพื่อนๆไข่เจียวปูอัดนะคะ เปลี่ยนใจนะคะ เอาไข่เจียววางด้านล่าง แล้วก็ด้านบนจะเป็นเนื้อปลาทูแบบนี้ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูวันนี้นะคะ ข้าวผัดน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ทานคู่กับผักไข่เจียวค่ะ